อสังหาริมทรัพย์ประเทศไทยปีนี้ตัวเลขสถิติฟ้องชัดเจนแล้วนะครับเช่ามาแรงแซงคนอยากซื้อและขึ้นทุกแผงทุกประเภทอสังหาริมทรัพย์ที่คนไทยตอนนี้เปลี่ยนวิธีคิดเช่าดีกว่าสบายใจกับอนาคตของตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ ดี ดี Property ได้พูดถึงการนำผลสำรวจเกี่ยวกับความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคในช่วงของครึ่งหลังปี หกเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นทั้งต่างชาติด้วยคนไทยด้วยนี่นะฮะออกมาเป็นอย่างนี้ครับซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่สะท้อนอะไรได้บางอย่างนะฮะเขาบอกงี้ครับว่าคือคนที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งหลังของปี หกเจ็ด เนี่ยนะฮะมีความต้องการซื้อบ้านเนี่ยสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีจากนี้ไป แสดงว่าคือมันมีความต้องการอยู่อะอยากจะเป็นเจ้าของเจ้าของบ้านอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่แต่มีความต้องการซื้อบ้านสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีฟังดูดีนะฮะเหมือนว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์อีกหนึ่งปีจะกลับมาเพราะว่าความต้องการมันซื้อ ความต้องการอยากจะเช่าเพิ่มขึ้นมาตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้คือความต้องการนะฮะ แต่พอไปดูกำลังซื้อตัวเองอันนี้น่าสนใจพอไปเจาะลึกทางการเงินพบว่าอย่างนี้ครับแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มมีเงินเก็บพอซื้อบ้าน มีแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเก็บเงินซื้อบ้านเก็บมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับมีเยอะเลย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มไม่มีแผนเก็บเงินซื้อบ้านเลยอันนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆนะฮะ กลุ่มมีเงินเก็บพอจะซื้อบ้านได้นะครับมี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มเก็บเงินซื้อบ้านได้มันแค่ครึ่งทางแสดงว่ายังซื้อไม่ได้เลย ของราคาบ้านเนี่ยเก็บมาได้แค่ครึ่งทางนั้นมีตั้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และไร้เงินเก็บจะซื้อบ้านมี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมสองกลุ่มสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับก็คือเก็บเงินซื้อบ้านในครึ่งทางกับไม่มีแผนเลยที่จะเก็บเงินซื้อบ้านเนี่ยสองกลุ่มนี้นะครับปาเข้าไปหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เก็บเงินพอซื้อบ้านได้เพียงมีเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันสะท้อนชัดครับบางทีความต้องการกับกำลังซื้อมันสวนทางกันนะฮะอยากได้ แต่เงินไม่พอ อยากมีแต่เงินไม่พอ อยากจะเป็นเจ้าของแต่เงินไม่พอจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้เป็นผลสำรวจที่ออกมาในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับทีนี้ปรากฏว่ามันมันมันได้บทสรุปเลยครับว่าคนวางแผนซื้อบ้านสรุปแล้วไม่มีความพร้อมฮะ ส่วนกลุ่มผ่อนบ้านก็เริ่มมีปัญหาการผ่อนชำระนะครับถามว่าปัจจัยเกิดอะไรขึ้นล่ะนะฮะคือ คือคนวางแผนจะซื้อบ้านก็ไม่มีความพร้อมทางการเงินไอ้คนตอนนี้เช่าไปแล้วก็ปรากฏว่ามีปัญหาในการผ่อนนะครับปัจจัยหลักมาจากเศรษฐกิจไทยชะลอตัวครับซึ่งปีนี้ก็หลายสำนักฟันธงกันแล้วนะว่าไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเหนื่อยเลยนะฮะปัจจัยตัวที่สองก็คือว่าผู้บริโภคเองนี่นะครับเลือกที่จะเก็บเงินไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพราะความไม่แน่นอนในอนาคตเกิดมากยิ่งขึ้นนั่นเห็นไหมฮะ เราเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วใช่ไหมครับว่า คนไทยมีวิธีคิดเปลี่ยนไปใหม่หมดละระหว่างเช่าหรือว่าซื้ออสังหานะครับอาถามท่านผู้ชมนะครับ อีกหนึ่งปีข้างหน้าท่านผู้ชมจะเช่าหรือจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่อย่าคิดมากเอาเป็นว่าที่อยู่อาศัยนะครับอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยท่านผู้ชมจะเช่าหรือจะซื้อที่อยู่อาศัยใครคิดว่าเช่ามากกว่าซื้อพิมพ์เช่าถ้าใครคิดว่าซื้อมากกว่าเช่าพิมพ์ซื้อนะครับแล้วส่งมาเลยนะครับทีนี้พอผลสำรวจตรงนี้ออกมานี่นะฮะทางด้าน ดี ดี Property เนี่ยก็ยังไปสะท้อนถึงว่าไอ้การที่คนเราอยากได้บ้านแต่กำลังซื้อมันไม่มีเนี่ยมันมาจากตัวเลขชุดนี้คือหนี้ครัวเรือนไทยนะครับดูจากตัวเลขของทางเครดิตบูโรจบไตรมาสสามปีนี้นี่ก็ล่าสุดแล้วนะฮะปรากฏว่าหนี้เสียนะครับ หนี้ครัวเรือนไทยในฐานข้อมูลเครดิตบูโรเนี่ยมีทั้งหมดนะฮะ สิบสามจุดหก ล้านล้านบาท นะครับโตตั้ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วและในจำนวน สิบสามจุดหก ล้านล้านบาทที่เป็นหนี้เสียในภาพรวมเนี่ยเป็นหนี้เสีย N อ่าโทษนะโทษนะฮะหนี้ครัวเรือนในภาพรวม สิบสามจุดหก ล้านล้านบาทเป็นหนี้เสียอยู่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ก็ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะนะครับแถมโต สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบช่วงเดียวกันจากปีที่แล้วอีกต่างหากนะครับก็แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวตัดกำลังซื้อถึงถามท่านผู้ชมนะครับอีกหนึ่งปีจากนี้ไปเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้อที่อยู่อาศัยรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยตกลงจะเช่าหรือจะซื้อ มากกว่ากันนะครับถ้าใครคิดว่าจะเช่ามากกว่าพิมพ์เช่านะฮะถ้าใครคิดว่าจะซื้อพิมพ์กลับก็พิมพ์ซื้อนะครับ ทีนี้พอมาดูความต้องการจะซื้อกับกำลังทรัพย์ที่ไม่มีนะฮะปรากฏว่า ดี ดี Property สรุปมาอย่างนี้ครับความต้องการจะซื้อที่อยู่อาศัยทั่วประเทศไทยนะฮะ โต สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมันก็โตอยู่นะนะครับแต่ถามว่าโตแบบไหนรู้ไหมฮะบ้านหรูนะครับความต้องการซื้อบ้านหรูนะมันสูงกว่าความต้องการบ้านระดับกลางถึงลงล่างนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยทั่วประเทศที่โต สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแยกประเภทออกมาก็เป็นคอนโดมิเนียมโตมากที่สุด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และระดับราคายอดฮิตที่จะซื้อนะฮะ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท คอนโด หนึ่งถึงสอง ล้านบาทครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นกลุ่มฐานรากข้างล่างทั้งนั้นเลยและเราก็เคยเจอปัญหาใช่ไหมครับว่าคอนโดต่ำสามล้านกู้ไม่ผ่านเรทปฏิเสธ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาฮะบ้านเดี่ยวมีความต้องการจะซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับแบบยอดฮิตตั้ง budget ไว้เลยนะซื้อบ้านไม่เกินเท่านี้คือ สามถึงสี่ ล้านบาทนะครับในขณะที่ราคา สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทบ้านเดี่ยวนะฮะเพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นความต้องการกลุ่มฐานกลางลงล่างอยู่ดีสำหรับบ้านเดี่ยวนะครับต่อมาทาวน์เฮาส์ครับความต้องการซื้อเนี่ยเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทาวน์เฮาส์ตั้งไว้ไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความต้องการเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าในรายละเอียดนะครับอันนี้ความต้องการซื้อละมาดูความต้องการเช่าที่อยู่อาศัยทั่วประเทศถามว่าโตไหมโตครับโตกว่าความต้องการซื้อบ้าน ความต้องการเช่าที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ สิบสองถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นในขณะที่ความต้องการซื้อบ้านหรือที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันห่างกันละถูกไหมครับทีนี้มาดูการเช่านะฮะในแต่ละประเภทคือคอนโดบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ปรากฏว่าความต้องการเช่าคอนโดมิเนียมในไทยเนี่ย เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาเช่าคอนโดที่สุดฮิตอยู่ในใจเนี่ยอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน แล้วปรากฏว่าตรงนี้ประทานโทษนะค่าเช่าเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว เอ้า อยากจะเช่าแต่ก็อยากได้ถูกอีกต่างหากนะครับต่อมาครับบ้านเดี่ยวนะฮะบ้านเดี่ยวปรากฏว่าความต้องการเช่าบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับราคาที่เช่าต้องไม่เกินเท่านี้รู้ไหมเท่าไหร่ทราบไหมฮะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหนึ่ง บาทถึงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนปรากฏว่าความต้องการเช่าบ้านเดี่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นเออแปลกกลายเป็นตอนนี้คนชอบเช่าบ้านเดี่ยวมากกว่าที่จะไปเช่าคอนโดมิเนียมก็ไม่แน่ใจนะฮะต่อมาหรือว่าจะไปซื้อบ้านเดี่ยวนะครับต่อมาครับทาวน์เฮาส์ความต้องการเช่าทาวน์เฮาส์นะฮะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับราคาก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแสดงว่าคนจะเช่านี่นะฮะโดยเฉพาะตามผลสำรวจเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าตั้งราคายังไงก็ไม่เกินหมื่นถึงหมื่นห้าไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์ แสดงว่าอะไรครับเป็นกลุ่มของฐานกลางลงล่างจริงๆหรือว่ากำลังซื้อค่อนข้างจะน้อยนะครับต่อมาเนี่ยนะฮะถ้าเราดูตลาดที่อยู่อาศัยเอาเจาะเฉพาะในกรุงเทพอันนั้นคือทั่วประเทศที่ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะทั่วประเทศถ้าเอาเฉพาะกรุงเทพเนี่ยนะครับตลาดเช่านะฮะ ที่อยู่อาศัยในกรุงเทพเนี่ยคอนโดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเช่าในกรุงเทพนะครับก็ขยับราคาเรียกค่าเช่าขึ้นได้หน่อยนะครับเป็นหมื่นถึงหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าเป็นบ้านเดี่ยวในกรุงเทพนะฮะ เช่าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับค่าเช่าบ้านเดี่ยวในกรุงเทพนะครับตั้งตั้งแต่ หนึ่งแสน จนไม่เกิน สองแสน บาทต่อเดือนอันนี้กรุงเทพ แน่นอนครับย่อมแพงกว่าต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นราคาที่ดินไม่ว่าจะเป็นราคาขายต่อไม่ว่าจะเป็นจะเป็นราคาประเมินหรือ demand supply และที่สำคัญทำเล ใกล้รถไฟฟ้าไหมใกล้ที่ทำงานไหมเป็นที่ของชาวต่างชาติอยู่ไหมบริษัทต่างประเทศตั้งอยู่ในกลุ่มตรงนั้นหรือไม่ค่าเช่าเรียกได้ขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันครับทาวน์เฮาส์นะฮะเฉพาะในกรุงเทพนะครับตลาดเช่าทาวน์เฮาส์ในกรุงเทพเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และอัตราค่าเช่าจะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่เรียกว่าเช่ามาแรงกว่าซื้อจริงๆนะครับเลยทำให้หลายคนตอนนี้ถ้าจะบอกว่าอยากเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยดูเหมือนว่าจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับเราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คนไทยนั้นคิดอย่างนั้นคนไทยบอกว่ายุคใหม่นี้คือรักอิสระไม่อยากผูกพันไม่อยากมีภาระเรื่องหนี้นะและตัวเองเนี่ยครับแต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกเพราะฉะนั้นนี่คือการสะท้อนว่าเด็กหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับไม่ไม่อยากมีภาระตั้งแต่เรื่องลูกจนยันสินทรัพย์คงที่ที่มีราคาแพงนะครับบทสรุปน่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ คุณจาทยาใช่ไหมขอไปอ่านชื่อผิดนะครับสวัสดีครับวันนี้มาทันนะคะแพลนไว้ว่าจะซื้อเพิ่มค่ะจากคุณทองฟ้านะครับเช่าค่ะเชื่อเช่าค่ะเช่าค่ะนี่ในนี้ก็ส่วนใหญ่จะตอบเช่ามากกว่าซื้อกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่เช่ามาแรงกว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ครับ